ทุกคนมื้อนี้เฮามาเฮ็ดเวียก นี่ทีมงาน Aeng Uwat โอ้มีแต่คนดุๆมันๆ สุดยอดเนาะ
ลุงงอด เอาลุงงอด
บรรยากาศเฮ็ดเวียกยามค่ำ
เข้าไป
แต่ว่า ขุด ขุดหนองสระ เพื่อกัน เฮ็ดน้ำตกตาดและก็ เลี้ยงปลาอเมซอน และก็ปลา
จระเข้
จระเข้ สาวปีป้าเนาะผู้ใดอยากมาปล่อยก็มาปล่อยได้เนาะอันนี้คือบรรยากาศ ขุด ก็ถือว่า เอาขุดได้หลายพอสมควร
ไอ้พายลุงงอดนำแน่เบิ่งเพิ่นเอก
สุดยอดเนาะ อ้าวบรรยากาศ โอ้มีน้ำอีกนี่ โอ้ อ้าวฮัน สมัคคีสมคานัง ทโปสุโข
เอาประมาณครึ่งของตัวมัน
อืม ได้ยาอ้วนพุ่นเนาะ อ่า
รู้ว่าเขาบ่มีใจเจ้าจะเสียถ่ายวิดีโอเสย
อ่า สุดยอดสุดยอดพูดอู้โห โอ้จูหน่อยอุ๊บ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 โอ้ยสิลมแล้ว
คือยากนะมันสูงโพดนะทาง
อ่า อ่า
ไปทองใช่ไหมทางนั้น
อืม
อีทางนี้เราไปตื่นมันจะขึ้นขึ้นทางมันสูงห่วยเพราะแห้งเลยยังอยู่กับโค้ง
ถือว่าอ่างใหญ่พอสมควรเพิ่นสิขุดลงร้อยเมตรเพิ่นว่า ประมาณนั้นล่ะ
ต้องอยู่ต้องเป็นมีหลักการ
โอ้โทนสีบ่ได้เนาะ
การบ่ขึ้น
ส่วน
กูได้เนาะลงจากสีดำเลย
โอ้
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เนี่ยสุดยอด นี่คือบรรยากาศ เพิ่น อันนี้คือประธานบริษัทเฮ้ยบ่แม่น
ประธานบริษัทอะไรคือแล้ว
ประธาน
บริษัทหยังละบริษัทก่อสร้าง
เออ โครงการเด้
ก่อสร้าง
เออโพด
ทางน้ำบ่
อืมนี่ล่ะ
น้ำตก
ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะเพิ่นสิเบิ่งสิให้เบิ่งมุมกว้างๆ โอ้ มุมกว้างๆก็ ประมาณนี้ มันก็กว้างอยู่เด้ ประมาณห้าเมตรพู้นแหล้วนี่ ความกว้างของมัน เนาะ ขุดจนน้ำมี
ยาวกว่านี้อีกหน่อยนึง
อยู่ในหลุมนะ เป็นก็เด้ เอาเฮาหันเฮาหัน
อยู่ไหนเลยจ่อย
นี่
แป้นอยู่ไหนนี่นะ
ช่วยกัน เนาะ
โอ้มันกันยาว
นักช่วยกันหาบหยาบช่วยกันดึง อืม ความภาคเพียรอยู่ไส ความสำเร็จอยู่บ่อนนั้น
เออ ถึกแล้ว
ดุมันขยันเพียรมันก็ต้องสำเร็จนั่นแหละเฮ็ดหยังก็อย่าแล้วเนาะ นี่แหละเพิ่นว่า
จบ
โอ้
เหี่ยวแล้วดอกไม้มันเด้อ โอ้ติดอยู่ว่ะ
อึบอืม ลอยนะเจ้าน้อยนี่เฮงเก่งแล้วนี่ อืม
น้ำใช่เลย
ทีมเข้มทางไปน้ำจิตตัน
นี่เห็นบ่ โอ้มันก็ช้ำน้ำ
น้ำบาดาล
ปลาปลาพุ่นละ
ใช้น้ำประปาโอ้ย อันนี้น้ำ
มันก็ใช่อยู่เลยนี่
น้ำพ้นที่มันตกลงมานะ
โอ้ยยากิโมสกัน
อ่า
เออมันกันต้องด้วย
ระบบ
เยโรแซน
ดินอ่า ดินดากเด้อบ่แม่นดินตก
อึบจะหน่อยอึบโอ้หลอดเฉยอ่ะ
ขน้อยเด้อ
ไปทิมพูนอยู่พุ่น อ่า
ไปทางนั้นยังบ่รอดหรอก
โอ้องค์นี้
ทางลัดบ่แม่น
แสดงอาการใน เอ็ม วี แสดงอาการ <laughs> เออ โอ้เอาเอาหันเอาหันพี่น้องสู้สู้ อืม นี่แหละแต่ละมือเฮา พากันเฮ็ด สวยกันสามัคคี ในการสร้าง อ่างน้ำ หรือว่าบ่อน้ำ ที่จะเลี้ยงปลาแล้วก็น้ำตรงตาด เนาะ เฮาก็ขุดมาหลายมือแหละ แต่ก็ยังบ่สำเร็จเถื่อ บ่ได้มีเวลา อัดคลิปปานใดอ้าวอู้โนคราวเดียวเนาะ องค์ใหญ่เด้ อืม
นี่
อันนั้นมากินด้วยผมจ้ะ
เนาะเราเนาะ น้ำนี้บ่
เออน้ำเย็น โอ้ยาหนวดขุดนี่อะไรวะ
แห้ง
ใช่ยา
นั่งเลยครัวเนี่ย
ครับผมจ่อยจ่อ Thank you สั่งว่า เห็นว่ามันออกอยู่ทางนั้น
โยนอยู่กูไว้ต้อง
มุกุดจะเบิดยังว่าบ่ไหว
เราไปผักเราบนไหน
เออ
ตาบอดแล้ว ตาบอดแล้วคน
วางไปไม่วาง รอดอยู่ ไหน
โอ้ตัวนี้แหละมันคัก
อะไรกันถอยหลังกลับคืน เออ
ตัวนี้แหละมัน
แบบเลย
บ่อยากไปไกลทอกตามทางหั่นลงไปลุ่ม ได้เรื่องอยู่บ่วะ คุณเลยก็เหยียบบ่วะ
ยังเราสวนเลย จกอีกลุดเลย
เย็นแล้วจกร้อนสิกันเลย มันคือกินต้มเป็ดเลยจกร้อนกินต้มไก่เลย นี่เรื่องชีวิตชาวนา จงพิจารณาอยู่เลย โอ้ยยังชีวิตวัวเนาะ นี่หน่อยหนึ่ง เราขึ้นไม่ได้แล้ว
Aeng Uwat จำปินนี่เขาดู ปินอ้อมเลยดิ
ก็ตั้งมันจะลุมมันจะปิ้นมาเลยผม
เออ
ไปทางโน้นนั่นเป็นทางตั้งทางตั้งขึ้นในนี้
ทางโน้นโอ้ย
ไม่ยังมา
ใส่ซับมือถึกแหละ
อัคระและพยัญชนะ
ถ่ายรูปยางไปเดินไป ยางไปนะ ต้องยืนอยู่มองเก่าแล้วก็แพ้เอา แพ้ท่าเลื่อนไปแล้ว มันจะยางมันสั้น
อ่ะใช่ว่าสิเว้านะ
กันสั่น
ฮะ
เอาโกเมตี้กัน
บ่นะ
เมื่อวานเราทำยาบ่มี
มีอยู่หน่อยหนึ่ง
ถ่ายวิดีโอจับในเต้นชอบตรงนี้โต
ใครเอาเบิดที่ผู้ชายจะคอยเออ
นั่นน่ะ บ่นะเจ้าขึ้นมาก่อน
เอออยู่นี่แหละ อ่ะยังบ่ตื่นบ่ ตัวเราคิดเรา แม่โมนิโน่นี่เว้ย มันดุ
ตัดหญ้าสบาย
หำน้อยหำใหญ่ ก็ได้ออกให้งาน
หรือว่าไงครับ ลงไปแคมทางออกไป
เพื่อจุดประสงค์หลักๆก็แม่นเฮ็ดอ่าง
อ่างยัง
อ่างน้ำ
น้ำยัง
น้ำสะอาดสะอาด
โอ้นี่นั่นบ่
น้ำประปา
ฮะ
บ่แม่นน้ำหนอง
อ่า
น่าจะเป็นหนอง
น้อง
หนองสระใช่
อ่ะน้องสะ
หนอง มันแม่น
อากาศพอดีแดดโอ้ท้องผางามมาลี
เหมาะ
เหมาะอลี อากาศเย็นๆพี่น้อง ส่วน
อันนี้เย็นๆพอแล้วคือจุดยา เปิดคำธรรมดาได้คำแอล ชมชื่อว่าจะคำ
เออเออมันตีกับปากนี้นี่นี่นี่ ปากนี้มันมาเก่งเก่งมาเก่งเล่างาน
โอเค ทุกคนเราก็จะได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะในการเฮ็ดอ่างน้ำของเราติดตามต่อไป อี พี หน้าเนาะสำหรับ อี พี นี้จะได้จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
เจ้าสบายดีขอขอบใจ